ที่วันใหม่ไทย พี บี เอส ติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับพื้นที่ระหว่างวัดพนัญเชิงวรวิหารที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับมูลนิธิเซียงเต็กตึงที่ดูแลสุสานบรรพบุรุษของคนไทยเชื้อสายจีนกว่า สามพัน รายนะครับเมื่อเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารจะนำที่ดินบริเวณสุสานไปทำพื้นที่ปฏิบัติธรรมพยาบาลของอาภิกษุอาพาธนะครับและรองรับพุทธศาสนิกชนที่จะเดินทางมาที่วัดจำนวนมากแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าจะคลี่คลายไปแล้วระดับหนึ่งนะครับ
ก่อนหน้านี้มีผลต่อจิตใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะล่าสุดบรรดาญาติบรรพชนนับร้อยรายค่ะก็ได้ติดต่อขอย้ายศพในสุสานแล้วนะคะส่วนอีกส่วนหนึ่งก็ได้ขอขุดหลุมศพเพื่อนำศพไปฌาปนกิจค่ะ
ครับ
ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะคะก็ทำให้หลุมศพบรรพบุรุษชาวไทยเชื้อสายจีนมีน้ำท่วมขังค่ะน้ำก็ไหลซึมเข้าไปในหลุมศพนะคะทำให้ได้รับความเสียหายผุพังบางศพญาติได้มาขนย้ายศพออกไปแล้วหลังจากที่ทราบว่าทางวัดพนัญเชิงต้องการที่จะนำที่ดินไปใช้ประโยชน์ในกิจการของวัด พระมหาเชิดชัยกตปุญโญผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพนัญเชิงวรวิหารบอกว่าขณะนี้ทางญาติเริ่มทยอยเข้ามาติดต่อขอย้ายศพไปแล้วนับร้อยรายค่ะอีกส่วนหนึ่งก็แสดงความประสงค์ที่จะนำศพไปฌาปนกิจซึ่งทางวัดจะฌาปนกิจให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายค่ะ
ได้ บำเพ็ญกุศลแล้วฌาปนกิจแล้วทางวัดก็จะมีสถานที่สำหรับการบรรจุอัฐิของบรรพชนไว้ ทำเป็นช่องไว้ เมื่อ ถึงเวลาเทศกาลต่างๆช่วงสงกรานต์ หรือครบรอบวัน สิ้นชีวิตของบรรพชนท่านเหล่านั้นเนี่ยลูกหลานก็มาสามารถที่จะมาร่วมในการบำเพ็ญกุศลได้เป็นประจำทุกปีเช่นเดียวกันก็เช่นเดียวกับการปฏิบัติในเทศกาลเชงเม้งที่ลูกหลานคนจีนจะมาไหว้ หลุมบรรพชนนะ